อะไรกันทั้งสิ้น
ครับ
เช่นเดียวกันกับที่เชียงใหม่นะฮะ
ครับ
เชียงใหม่ก็มีเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็คือที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ที่ลานกีฬากลุ่มนักศึกษามีการนัดแนะกันตั้งแต่เช้าเลยทยอยเดินทางกันมา แล้วก็มีการปราศัยผ่านลำโพง ให้ทุกคนเอ่อขอขออภัยให้แกนนำบางคนเนี่ยออกมาพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนใหญ่เรียกร้องให้รัฐบาลยุติการใช้ความรุนแรงแล้วก็ให้ปล่อยตัวสองแกนนำคือทนายอานนท์และคุณประสิทธิ์นะคะ
อืม
นักศึกษามชที่ถูกควบคุมตัวแล้วก็ฝากขังที่เชียงใหม่ บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตามที่แกนนำประกาศก็คือว่าจะสลายตัวกันประมาณสี่ทุ่มของคืนนี้ค่ะ นี่คือสถานการณ์สดๆล่าสุดจากเชียงใหม่นะคะ
นี่ อ่ะ ส่วนสถานการณ์ขณะนี้ที่บ้านแขกนะฮะคุณผู้ชมฮะแถววงเวียนใหญ่อ่ะเปิดภาพขึ้นมาตรงจอตรงนี้เลยฮะจอใหญ่แทนนี่
ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าคุณผู้ชมฮะล่าสุดมีการประกาศขอให้ผู้ชุมนุมกลับบ้านนะฮะในส่วนของผู้ชุมนุมด้วยกันบอกว่าต้องกลับบ้านได้แล้วตอนนี้
อ๋อ ค่ะ
นี่ เพราะฉะนั้น จึงมีการขอร้องให้ทั้งหมดกลับบ้านเพื่อที่จะไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะไม่ฉะนั้นเดี๋ยวแต่ละท่านเองก็จะมีความผิดกันด้วย
อืม
ครับ
เหมือนกับมวลชนก็เริ่มมาเตือนกันเองว่าเรากลับบ้านกันเถอะเพราะตอนนี้มันสามทุ่มยี่สิบเอ็ดแล้วนะแล้วแกนนำเองเขาก็มีการขอให้กลับบ้าน
ค่ะ
นี่ นี่คือบรรยากาศณขณะนี้นะฮะเป็นการขอให้กลับบ้านกันหลังจากที่ตรงแยกบ้านแขกยังคงรวมตัวกันมาเรื่อยๆนี่ฮะ ส่วนขวามือก็คือสน.หัวหมากไม้ระยองกับการควบคุมตัวนะฮะ นี่ฮะเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าทั้งหมดนี้ก็จะมีการเคลื่อนย้ายสลายกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนี้ นี่ อ้าวประมาณนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะกลับมาครับผู้ชมฮะรวมทั้งวันนี้ยังมีเรื่องอื่นแล้วก็มีเรื่องการชุมนุมอีกเพราะบางนายังไม่กลับนะฮะ
ค่ะ
อืม
ที่เหลือบๆอยู่ไม่ใช่นะฮะกำลังมองจอมอนิเตอร์อยู่นะฮะว่าบางนาเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาฮะ
มองจอ
เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ด้วยถั่งเช่าคุณภาพสูงจากทิเบต ที่ได้รับการยอมรับว่าดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลก และสมุนไพรจีน ห้า ชนิด ผสานคุณค่าเข้ากับซุปไก่สกัด บำรุงจากภายในสู่ภายนอกตั้งแต่วันนี้
ซื้อมือถือแบรนด์ดังทั้งที
ต้อง เอ ไอ เอส ครบเครื่อง
ครบเครื่องพอได้เล่นเน็ตฟรี ครบเครื่องเล่น Facebook และ ไอ จี ก็ฟรี แถมยังได้โทรถูก เพียงเปิดใช้ซิมที่มาพร้อมเครื่องคุ้มกว่าซื้อเครื่องเปล่า เอ ไอ เอส ครบเครื่องบนเครือข่ายคุณภาพ
ถึงสักทีหิวแล้ว
ทำแกงจืดกัน
หรือทำก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยอยู่กันเยอะสุกี้ปะล่ะ
ฝาไทยผงทำซุปน้ำใส อร่อยง่ายได้หลากหลายเมนู ฝาไทยผงทำซุปน้ำใสและน้ำข้น
ข้าวต้มรอบดึกต่อไหม
ให้คนไทยยิ้มอย่างมั่นใจด้วย Salz Herbal Pink Salt รสชาติดี ปากสะอาด มีเกลือชมพูคู่สมุนไพร ดีถูกใจ ยอดขายกว่า เจ็ด ล้านหลอด
S A L Z Souls.
ฉันรู้ดีว่าทำให้เธอกลั้งไกลแต่จะทำยังไงก็ไม่
ขอแนะนำกาแฟที่มีส่วนผสมของ คิว เท็น และซิงค์กาแฟในจะกิฟต์ Extra Coffee คิว เท็น Plus
Ready for Lazada eleven eleven.
เบลพร้อมมาก
ถูกจริงๆถูกจริงๆวันนี้วันเดียวชอบสิบเอ็ด สิบเอ็ดที่ Lazada ถูกจริงๆ
สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เท่านั้น
Add to cart now.
ไม่เคยท้อและไม่เคยถอยแลคตาซอยกันหน่อยไหมเติมพลังและ move ไปด้วยกันสิ จะไม่หยุดความฝันที่มีเราจะทำให้ฝันเป็น
แลคตาซอยเติมพลังในวันใหม่
อะไรอะไรในชีวิตวางแผนได้ค่ะ แต่สุขภาพ บางครั้งก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด iHealthy จากกรุงไทยแอคซ่าคุ้มครองสูงสุด หนึ่งร้อยล้านบาท ประกันสุขภาพของคนฉลาดเลือก
ดูโน่น
คิวมินซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอน
นู่น
มีเคอร์คิวมินและแอลกลูตาไทโอน
นี่
ไม่มีวัตถุกันเสีย
คิวมินซีคิวสำคัญทุกวันของชม
รับลมสบายแบบนี้เหมือนใส่มามี่โปโก
ที่มีรูให้ลมผ่านระบายความอับชื้น สามร้อยหกสิบ องศา แห้งไม่พับผิวก็สบาย
มามี่โปโกทุกสัมผัสคือรักอ่อนโยน
Premium Extra Dry ใหม่
มาอร่อยไปกับใหม่ป๊อกกี้เฮาซัมแท่งบิสกิตโฮลวีตอบกรอบผสมเกล็ดบลูเบอรี่และเกล็ดอัลมอนด์สองรสชาติส่งต่อรสชาติดีๆใหม่ป๊อกกี้เฮาซัม
วันนี้บ้านมีอะไรมากกว่าที่คิด มีตัวเล็กที่เพิ่งรู้ว่าไม่เด็กแล้ว มีเรื่องหยอกกันจนสีปึก มีช่วงเวลาพิเศษให้กันได้มากขึ้น เพราะบ้านเป็นได้มากกว่าที่เคย
ก่อนจะกินอะไรอย่าลืมเราใช้
คิเรอิคิเรอิโฟมล้างมือสะอาดนุ่มๆช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มั่นใจในประสิทธิภาพขายดีอันดับหนึ่งในไทยและญี่ปุ่น
ออเดอร์เยอะอยากโต ทำไม่ทัน
ทำสิคะให้ธุรกิจไปต่อ Car for Cash โปะรับเงินด่วน one day วันเดียว
แถมบัตรกำนัล หนึ่งพัน บาทถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้
เมื่อมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อเนื่องจากมีกรดมากในกระเพาะอาหารใช้อีโนยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านช่วยลดกรดในกระเพาะอาหารบรรเทาอาการท้องอืดอีโนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เจปีนี้คิมเพิ่มการปฏิบัติอีกหนึ่งข้อ
เพิ่มอะไรอ่ะ
เพิ่มประโยชน์ให้เจทุกมื้อดีน่านมถั่วเหลืองบวกคุณประโยชน์จากธัญพืชเจนี้ดีแน่ดื่มดีน่า
หาสมุนไพรเหล่านี้มาปรุงยาเพื่อบรรเทาอาการไอให้คนรักของเจ้า เอ้ย
ยาแก้ไอตราอาปาเช่ขอแนะนำสูตรผสมมะขามป้อมบรรเทาอาการไอขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ
บอกแล้วไงไออาปาเช่
ถ้าวันนี้
ไปแล้วนะ ไปแค่สามวันเอง ไป
ว่าเย็นเนี้ยสักหน่อยไหม
โซดาร็อกเมาเทน เย็นเนี้ยสักหน่อยไหม
แตงโมลำไยต้องแตงโมลำไย
เถียงอะไรกันอะ
ครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บหน้าดูสว่างกระจ่างใสเซรั่มลำไยช่วยลดเลือนฝ้าแดดต้องแตงโมค่ะลำไย
ยังยังสรุปว่า
แผ่นติดทั้งคู่ค่ะ
แค่นั้น
จุฬาเฮิร์บ
อยากกินเชื้อโรคเข้าไปได้หรอ อยากกินเชื้อโรคเข้าไปได้หรอ อยากกินเชื้อโรคเข้าไปได้หรออย่าลืมกันนะล้างมือให้เป็นนิสัยล้างมือดีกว่าอย่าคิดว่าไม่เป็นไรอยู่ที่ไหนก็ล้างมือได้ตลอดเลย
All New Nissan Kicks e-Power แรงเร้าใจ ครั้งแรกกับยนตรกรรมพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องชาร์จ สัมผัสความเร้าใจใหม่ที่โชว์รูมทั่วประเทศ
มาดูว่าเด็กเอนฟาจะสร้างอะไรจากนี้
เพื่ออากาศดีเพื่อรักษาเพื่อนที่หกล้ำค่ะ
ช่างคิด Enfagrow A plus My Grow มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม และมีวิตามิน บี สิบสอง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องที่ บี Quick ที่ไหน ทำไมเชโบบิวเกตมันกิโลเท่าไหร่เริ่มต้นหกร้อยเก้าสิบบาทดังๆหกร้อยเก้าสิบบาทแถมฟรีใจกลางฟรีค่าแรงคุ้มไหมคุ้มมากครบทุกบริการเรื่องรถที่ บี Quick ทั่วประเทศถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
ทำไมต้องดีท็อกซ์ช่องปาก เพราะถ้ามิวปากสะอาดหมดจด ก็ enjoy ได้ทั้งวัน คอลเกตมันจะเวทดีท็อกซ์พลังจากห้าสารสกัดสมุนไพรให้มิวรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ไม่เคยมาก่อนคอลเกตสมุนไพรดีท็อกซ์
สนับสนุนโดยกับชีวิตที่เปลี่ยนไปความเป็นเพื่อนไม่เคยเปลี่ยนวันเพื่อนมีได้ทุกวัน ยาดมสมุนไพรตราโบแดงใช้สูตรดมบรรเทาอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัด ทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ แอร์เอเชียแพ็กสุดคุ้มบริการครบจองพร้อมตั๋วลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน ซูบารุฟอเรสเตอร์ชุดแต่ง จี ที
คุณผู้ชมครับในช่วงของการที่มีการชุมนุมกันแน่นอนนะครับว่าก็จะมีส่วนหนึ่งตำรวจเองก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับวันนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขวันนี้ท่านเดินทางไปเยี่ยมเนี่ย